สวัสดีครับ ผมเซลล์เอจัดให้นะครับ มื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับอ่าระหว่างรถ DC เจ็ดสิบ G Pro กับ DC เก้าสิบสาม G Kit นะครับว่า สองรุ่นนี้มันแตกต่างกันจั่งใดนะครับแล้วก็ลูกค้าอ่ามีข้อสงสัยอยู่ว่า สิซื้อ เจ็ดสิบ ดี หรือว่าจะซื้อ เก้าสิบสาม ดี นะครับกะเดี๋ยวตัวนี้จะมาแนะนำจุดเด่นนะครับของ DC เก้าสิบสาม นะครับเป็นหลักละกันนะครับผมก็จะพามาเบิ่งนะครับว่ามีข้อแตกต่างกันจั่งใดเนี่ยนะครับผม ครับผมกะมาเบิ่งตรงบริเวณหน้าเกี่ยวก่อนละกันนะครับ ในรุ่น DC เจ็ดสิบ นะครับ กะมีหน้าเกี่ยวอยู่ที่ สองเมตรเจ็ดเซนนะครับความกว้างนะครับสองเมตรเจ็ดเซนนะครับ ก็จะแตกต่างกันกับ DC เก้าสิบสาม เพียง สิบ เซนแค่นั้นนะครับ นะครับตัวนี้ก็คือ สองเมตรสิบเจ็ดเซนนะครับก็คือตัว DC เก้าสิบสาม จะกว้างกว่าอยู่ สิบ เซนนะครับแต่นะครับข้อแตกต่างในระหว่างสองรุ่นนี้นะครับของหน้าเกี่ยวมี อย่างพิเศษหลายกว่านั้นนะครับกะเดี๋ยวผมให้มาเบิ่งนะครับ DC เก้าสิบสาม ก่อนละกัน ด้วยหน้าเกี่ยวเขากว้างกว่า เจ็ดสิบ อยู่ สิบ เซนนะครับแต่นะครับชุดบุ้งกีนะครับชุดบุ้งกีที่เขาใส่มาในรุ่นนี้นะครับจะแตกต่างกับ DC เจ็ดสิบ โดยสิ้นเชิงนะครับอ่า DC เก้าสิบสาม นะครับ ชุดปากบุ้งกีนะครับ กาจะเห็นได้ว่านะครับมันมีความ slope กว่ากันนะครับ slope กว่ากันนะครับก็คือมัน ตรงมานี่แหละกะขึ้นขึ้นข้อได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าการลำเลียงเขาก็จะสะดวกขึ้นกว่าเก่านะครับถ้าเกิดว่าเป็น DC เจ็ดสิบ นะครับมันจะเป็น อ่ามันมันมันจะเป็น ต้องบอกว่ามันจะเป็นอ่าตรงนี้นะครับตรงบริเวณตรงข้อมุงกีนี่นะครับมันจะมีช่วงช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงล็อกขึ้นไปนะครับ กาตัวนั้นจะเข่าก็อาจจะขึ้นได้ยากกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เข่าจะขึ้นได้ง่ายกว่านะครับ มาในจุดที่สองนะครับในเรื่องของข้อลำเลียงนะครับ อ่า ข้อลำเลียงนี่ก็เขาจะเป็นแบบ สปริงแล้วนะครับ นะครับกาจะลด อายุของโซ่ข้อลำเลียงดีๆนะครับกามันสามารถดิ้นได้นะครับก็จะเฮ็ดให้โซ่เฮาอยู่ได้โดนกว่าแล้วก็การลำเลียงเขาโดยที่แบบเขาหนาๆนะครับก็จะขึ้นได้ดีกว่ากันนะครับ แล้วก็ด้วยระยะของข้อนะครับ DC เก้าสิบสาม จะยาวกว่านะครับ ช่วงข้อนะครับ ข้อลำเลียงจะยาวกว่า DC เจ็ดสิบ นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ ระยะตรงปากกับตรงปากบุงกีนะครับจะจะยาวกว่ากะหนึ่งนะครับข้อดีของข้อยาวนะครับหนึ่งกะการป้อนเข่าได้สะดวกยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับลดอาการการติดข้อได้นะครับแล้วก็สองนะครับมุมมองของผู้ขับขี่นะครับคนขับบริเวณด้านบนก็จะมองเห็นบริเวณปากเกี่ยวได้ดีกว่านะครับ อ่ะนี่นะครับนี่คือจะเป็นจุด ในเรื่องของข้อลำเลียงนะครับ ต่อไปนะครับมาเบิ่งในชุดของชุดราวนะครับ ชุดราวนิ้วโน้มนะครับนะครับราวนิ้วโน้มของ DC เก้าสาม นะครับอ่าจะเห็นได้ว่านะครับ ชุดราวนิ้วโน้มนี่นะครับของ DC เก้าสาม นะครับ สามารถนะครับ ปรับลงมานะครับ เกี่ยวเขาลมได้ดีนะครับ มีอยู่หลายหูนะครับ ลูกค้าสามารถปรับปรับให้ชุดราวนิ้วโน้มนี้นะครับ ลงมาด้านล่างกว่าเก่านะครับ ชุดดาวนี่นะครับ ซึ่งนะครับ DC เจ็ดสิบ นะครับ จะบ่สามารถปรับลงมาได้นะครับ จะ DC เก้าสาม จะปรับลงมาได้นะครับ เวลายามเราเกี่ยวเขาลมก็คือเราบ่ต้องเอาปากบุ้งกีลงต่ำนะครับ ก็จะเฮ็ดให้นะครับอ่าบ่มีอันใดเข้าไปในปากในคอได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น DC เจ็ดสิบ นะครับอ่าเอาเบิ่งเลยนะครับ DC เจ็ดสิบ เขาจะเป็นการตรงอย่างสี่นะครับ สังเกตบ่ครับ จะเป็นการการตรงมาอย่างสี่นะครับ จะบ่มีงอลงไปอีกนะครับ ก็คืออยู่ได้ระยะเดียวนะครับ แต่ก็ปรับได้นะครับ ปรับระยะรูได้คือกัน แต่ว่าก็มันจะบ่มีชุดลงมาอีกนะครับ ก็คือเขาล่มก็เกี่ยวได้อยู่ครับ แต่ว่าก็ประมาณนึงนะครับ ก็ต้องใช้เทคนิคของคนขับด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ DC เก้าสาม ก็จะได้เปรียบกว่านะครับ เวลายามเราเกี่ยวเขาล่มนะครับเราก็สามารถตั้งนะครับ บริเวณนะครับ ชุดราวนิ้วโน้มนี่ปรับลงมาได้นะครับ หลักการในทั้งสองรุ่นนี้นะครับยกชุดนิ้วโน้มนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ทั้งสองรุ่นแล้วก็ตอนนี้ก็คือเขาจะยกยกอยู่ชุดยกราวนิ้วโน้มนะครับ จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้ว ก็คือย้ายไปอยู่ตรงกลาง control นะครับ บริเวณหัว control นะครับ จะเป็นกดเป็นไฟฟ้านะครับ เขาจะบ่มีชุดราวนิ้วโน้มอยู่นี่นะครับ แต่เขาจะเป็นสวิตช์นะครับ จะเป็นสวิตช์ไฟฟ้ากดขึ้นกดลงอยู่นี่นะครับเจ็ดสิบกับเป็นแล้วนะครับ เป็นแบบเดียวกันแล้ว ทุกรุ่นแล้วตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นกดไฟฟ้านะครับ นี่ครับระยะของจากด้านหน้ากับชุดปากบุ้งกีเข้าเข้าไป service ได้นะครับ คือเข้าไปได้นะครับ ก็จะมีระยะที่กว้างเพราะว่าข้อของ DC เก้าสาม เขาจะกว้างกว่านะครับ แล้วมาเบิ่งของ เจ็ดสิบ นะครับ ให้เบิ่งเลยนะครับ ของ เจ็ดสิบ นะครับ <laughs> เข้าบ่ได้นะครับนี่ด้วยระยะนี่คือเข้าเข้าไปบ่ได้เลยนะครับนี่ ข้อ เจ็ดสิบ จะสั้นกว่านะครับแต่ชุดยกนิ้วโน้มนะครับก็ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ กดอยู่บนสวิตช์เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับในจุดแตกต่างจุดในส่วนของชุดบริเวณหัวเกี่ยว ชุดบริเวณข้อลำเลียงนะครับ ที่จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า DC เก้าสาม เราจะกว้างกว่านะครับ ปรับชุดดาวลงไปเกี่ยวเขาลมได้นะครับ และก็ข้อลำเลียงจะเป็นเป็นแบบสปริงแล้วนะครับ นะครับ จะเป็นข้อสปริงนะครับ แล้วก็ ข้อจะยาวกว่านะครับ คอจะยาวกว่า แล้วก็ชุดบุงกีนะครับ ชุดบุงกีก็จะป้อนเข้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ของ เจ็ดสิบ จะบอสโลปแนวนี้นะครับ นะครับ มาดูในจุดต่อไปนะครับกาเดี๋ยวให้เบิ่งตรงช่วงล่างก่อนละกันนะครับ ช่วงล่างของ DC เก้าสิบสาม นะครับกาจะ มีช่วงล่างที่ กว้างกว่าใหญ่กว่า สูงกว่านะครับ ยกตัวอย่างด้วย จุดแรกเลยนะครับ จุด roller นะครับ จุด roller ของ DC เก้าสิบสาม นะครับ ด้านล่างครับ มีทั้งหมดอยู่หกโตนะครับ ชุดลูกกลิ้งนะครับ อ่า roller เฮาก็จะมีอยู่หกโต ซึ่งถ้าเกิดเป็น DC เจ็ดสิบ จะมีเพียงแค่ห้าลูกนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ มีห้าลูกนะครับ แต่ว่าของ DC เก้าสิบสาม จะมีหกนะครับ ก็จะเพิ่มการรับน้ำหนักได้ดีกว่าเก่านะครับ แล้วก็ ชุดสเตอร์ล้อขับนะครับ ก็จะ มีความหนาขึ้นนะครับ ก็คือ track รุ่นนี้จะสูงกว่าใหญ่กว่าแล้วก็ยาวกว่านะครับ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวพามาเบิ่งตรง ตู้นะครับ ตรงตู้นวดนะครับ จริงๆในรุ่น DC เก้าสิบสาม นะครับ ตู้เขาจะจะยาวกว่า เจ็ดสิบ นะครับ ตู้จะใหญ่กว่าแล้วก็ยาวกว่านะครับก็หนึ่งนะครับก็จะเฮ็ดให้ อ่าตีเข้าได้โดนกว่าเก่าเข้าก็สะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับ เปิดฝา เปิดฝาข้างนี้นะครับ เขาจะเปิดขึ้นด้านบน นะครับ จะเปิดขึ้นด้านบนจังซี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เจ็ดสิบ ก็คือจะเปิด เปิดกลางออกมานะครับ เปิดกลางออกมา ตัวนี้จะเปิดขึ้นด้านบนนะครับ ก็จะเฮ็ดให้เรา อ่าเปิดโดยในพื้นที่แคบเราก็เปิดขึ้นด้านบนนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีขา safety ให้เราอยู่นะครับนี่ เราปลดขาตัวนี้ออกมา มาค้ำนี้ไว้นะครับ เพื่อบ่ให้มันไหลลงมานะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเบิ่งในชุดของชุด ตู้นวดนะครับ ตู้นวดก็มีความยาวอยู่เมตรเก้าสิบหกเซนนะครับ ยาวกว่าเจ็ดสิบอยู่สามสิบเซนนะครับ ตู้เขาจะยาวกว่านะครับ DC เก้าสิบสาม จะยาวกว่า แล้วก็ชุดนะครับ ตะแกรงคัดแยกนะครับ ตะแกรงคัดแยกนี่คือจะปรับได้ห้าระดับนะครับ แล้วตะแกรงจะแยกเป็นสอง สอง สองท่อนนะครับ ก็คือท่อนหน้ากับท่อนหลังนะครับ ก็คือสามารถ ลูกค้าสามารถปรับ อ่าปรับได้ทั้งสองเลยนะครับ ปรับด้านหน้าอาจจะระดับหนึ่งปรับด้านหลังอาจจะระดับสี่จังซี่นะครับ ก็คือแล้วแต่ อ่าการใช้งานนะครับ ว่าลูกค้าต้องการปรับแนวใด ก็คือจะเป็นตะแกรง ปรับแยกได้นะครับหน้าหลังนะครับ ก็จะเฮ็ดให้เข้าสะอาดกว่าเก่านะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณชุดตู้นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับคือนะครับบริเวณตรงฟางออกของตู้เก้าสามจะกว้างกว่านะครับ ผมเอาตลับเมตรวัดเบิ่งละจะกว้างกว่าหลายก็หมายความว่าตู้ตู้นวดเขาใหญ่กว่านะครับ ลูกนวดเขาใหญ่กว่า แถมนะครับกับบ่เชิงว่าผมว่าเป็นข้อดีดีกว่าครับตัวนี้จะเป็นใบตบฟาง ใบตบฟางก่อนที่ฟางจะออกมานะครับ มันจะเจอใบตบนะครับหนึ่งกะจะเฮ็ดให้ฟางเข้านะครับ ออกมา มาอยู่ในตำแหน่งกลางล้อเพื่อหยังครับ เพื่อบ่ให้มันลงไปดินนะครับบ่ให้ต้องลงตรงพื้น เพราะว่าบางเทื่อลูกค้าไปเกี่ยวข้าวอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำนะครับ เฟืองเฮามันก็จะบ่ลงไปอันตรงตรงมีน้ำนะครับ มันจะค้างอยู่บนตอตอเขานะครับ นี่ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ซึ่งซึ่งเจ็ดสิบบ่มีนะครับใบตบฟางตัวนี้นะครับ แต่ลูกค้าเพิ่นก็ไปแปลงเอาอยู่ดอกครับ แต่ว่ากะมาตรฐานจากโรงงานมากก็คือบ่มีนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าตู้เขาใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่ายาวกว่านะครับ ช่องบริเวณด้านหลังก็จะประมาณนี้ ที่นี่นะครับ ในส่วนของถังน้ำมัน อ่า ดี ซี เก้าสาม จุได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับก็จะได้หลายกว่า <laughs> เติมได้หลายกว่านะครับ เจ็ดสิบ ดี ซี เจ็ดสิบ เติมได้อยู่แค่ แปดสิบห้า ลิตรนะครับ แต่รุ่นนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับก็ลดการเติมน้ำมันบ่อยๆนะครับ และก็ท่อไอเสียนะครับ ของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะเพิ่นจะอยู่บริเวณใต้ท้องรถนะครับ ตรงตรงตรงประมาณตรงคานนะครับ แต่ ดี ซี เก้าสาม นะครับท่อไอเสียเพิ่นจะมาอยู่บริเวณด้านบนนะครับนี่ก็จะเฮ็ดให้นะครับ เวลายามรถติดลมรถหยังนะครับก็มันบ่ไปบ่บ่ไปอยู่ในขี้ตมนะครับ <laughs> มันก็จะอยู่บนอากาศนะครับ อยู่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะเฮ็ดให้อากาศลอยข้ามไปด้านบนเลยนะครับ ก็จะเป็นถือว่าเป็นข้อดีอยู่นะครับ เพราะว่าเวลายามลูกค้าไปลุยลมสูงๆนะครับ ถ้าเกิดเจ็ดสิบก็ท่อไอเสียจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะคืออยู่ด้านบนนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ มาเบิ่งในส่วนของตู้ชุดถังอุ้มนะครับ ชุดถังอุ้มของ ดี ซี เก้าสาม นะครับ ก็จะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันกับเจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ ตันหนึ่งกับอีก เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ หนึ่งตันกับ เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบสีนะครับ ก็จะคนละอย่างกันกับ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีส้มขาว สีส้มจะหลายกว่าสีขาวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จะเป็นขาวส้มนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านลูกค้านะครับ มักแนวใดนะครับ แต่ว่าสีส้มผมก็ว่าสวยนะครับ ส้มขาวแนวนี้แหละก็มีมีตัดขาวด้านบนจังซี่นะครับ ก็ก็จะสวยกว่านะครับ และก็ DC เก้าสาม นะครับหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันเป็นเครื่องยนต์นะครับสี่สูบสี่จังหวะ เก้าสิบสาม แรงม้าเทอร์โบนะครับ เก้าสิบสาม เทอร์โบนะครับก็หนึ่งลุยลมได้ดีอะครับ เพราะว่าด้วยพละกำลังด้วยแรงม้านะครับก็ก็มีมีต้นกำลังที่ดีกว่านะครับ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็คือก็ใกล้ๆเคียงกันครับ เพราะว่ากำลังหลายก็จริง แต่ว่าก็บ่ได้เร่งรอบจนเต็มนะครับอ่าเฮาก็เร่งรอบตามตามคำแนะนำตามความเหมาะสมในการเกี่ยวข้าวนะครับ มันก็จะมีรอบแนะนำอยู่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น DC เก้าสาม G KIS นะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับที่ลูกค้าบ่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อ เก้าสาม ไปแล้วนะครับ ติดมาให้กับรถเลยนะครับ ก็จะเป็นระบบ KIS นะครับ KIS นะครับ Kubota Intelligence Solution นะครับ ก็คือตัวนี้เปรียบภาษาไทยบ้านบ้านเฮาคือ จี พี เอส ครับ จี พี เอส ติดรถนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้าบ่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ กาหนึ่งนะครับก็จะเบิ่งนะครับขอบเขตของรถได้นะครับ ว่าตอนนี้รถเฮาใช้งานอยู่ไสแล้วเฮาก็ยังสามารถกำหนดขอบเขตด้วยนะครับ ว่าเฮาให้ใช้อยู่ไสถ้าเกิดเขาออกจากนอกพื้นที่ไปครับ มันก็จะแจ้งเตือนผ่าน smart app เฮาก็คือโทรศัพท์เฮานะครับอ่ามันก็จะมีแอปรองรับของเขาอยู่นะครับ แล้วก็สองนะครับก็สามารถเบิ่งด้วยนะครับว่ามื้อนี้เฮารถเฮาเฮ็ดงานอยู่ได้จักไร่นะครับ เพื่อวางแผนในการดูแลรักษานะครับ แล้วก็เมื่อครบกำหนดดูแลรักษามันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับบ่ว่าจะเป็นพวกแรงดันไฟแบตเตอรี่จังซี่นะครับน้ำมันต่ำจังซี่นะครับน้ำมันเครื่องต่ำหยังต่างๆ พวกนี้มันก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์เฮานะครับ แล้วก็ป้องกันการโจรกรรมครับ ถ้าเกิดรถจอดอยู่มีการเคลื่อนที่ มันก็จะมีการแจ้งเตือนเฮานะครับ แล้วก็สามารถนะครับวัดพื้นที่เหมือน จี พี เอส ที่เฮามาวัดพื้นที่การเกี่ยวข้าวนะครับ ก็คือเขามีแอปของเขาโดยตรงเลยเฮาสามารถใส่ผ่านแอปเขาได้เลยทันทีนะครับ ก็คือหนึ่งเฮาคำนวณแล้วเฮาสามารถนะครับ บันทึกรายการจัดเก็บไว้แล้วก็เรียกกลับมาใส่นะครับ กรณีเฮาเกี่ยวข้าวสมมุติเฮาไปเกี่ยวข้าวให้นายกอ่าพื้นที่เฮาเคยเกี่ยวอยู่ห้าไร่นะครับเฮาก็บันทึกชื่อนายกไว้นำนะครับ ของอ่านายกห้าไร่จังซี่นะครับ ปีหน้ามาครับเฮาเรียกรายงานพวกนี้กลับเข้ามาได้นะครับก็เฮาก็เกี่ยวได้เลยนะครับเฮาก็บ่ต้องไปวัดจับ จี พี เอส ใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ DC เก้าสาม ติดมาให้เลยจากโรงงานนะครับบ่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการติดใส่เจ็ดสิบ ติดใส่ร้อยห้าติดใส่ร้อยแปดพวกนี้นะครับ คิดเงินเพิ่มนะครับ จะเป็นรุ่นพิเศษก็คือบวกไปอีก สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะครับ แต่ก็คือลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับ แต่ DC เก้าสาม เฮาติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นจุดเด่นของ DC เก้าสาม G KIS นะครับ เป็นยังไงครับ หลังจากที่ได้ฟังการแนะนำนะครับว่าสองรุ่นนี้มีข้อแตกต่างกันอยู่ประมาณไหนครับ ลูกค้าคิดว่าใส่รุ่นใดดีกว่าครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผม แต่นะครับบัดนี้มาบอกในเรื่องของราคากันนะครับ ในเรื่องของราคาก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ด้วยราคาของ DC เจ็ดสิบ อ่า G Pro นะครับ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น DC เก้าสาม G Kit นะครับ ก็คือรุ่นอุ้มนะครับ ราคาเงินสดจะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ สองแสน กว่าครับ สองแสน เกือบ สามแสน นะครับ แต่ด้วยเครื่องยนต์ ด้วยหน้าเกี่ยว ด้วยพละกำลังต่างๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการจ่ายเงินเข้าไปที่ที่จะซื้อ DC เก้าสาม กับอีกกลุ่มหนึ่งครับ ลูกค้าเพิ่นเคยใช้ DC เจ็ดสิบ มาแล้ว เพิ่นอยากเปลี่ยนรุ่นที่ใหญ่กว่าเก่านะครับ เพิ่นก็มาเปลี่ยนเอาเก้าสามนะครับ ผมไปสัมภาษณ์ลูกลูกค้าท่านหนึ่งนะครับก็ที่เพิ่นเทิร์นเจ็ดสิบ ไปเอาเก้าสามนะครับ เพิ่นก็ว่าอุ้ยดีกว่าเก่าหลายครับ ด้วยด้วยกำลังด้วยหยังต่างๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นเล่นเจ็ดสิบมาสองคันแล้วนะครับ บัดนี้เพิ่นมาเปลี่ยนเอาเก้าสาม เพราะว่าหนึ่งลูกค้าก็จะตั้งโจทย์ว่าเอาเก้าสามมาแล้วการสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะกินหลายกว่าเก่านะครับ ผมไปถามเบิ่งแล้วกับเพิ่นว่าแทบจะบ่แตกต่างกันเท่าเท่าใดนะครับ แต่ว่าหน้าเกี่ยวในการเกี่ยวแต่ละมื้อนะ DC เก้าสาม จะเฮ็ดได้เร็วกว่า เป็นหยังคือว่าเร็วกว่าครับ ด้วยเนื่องของปากบุ้งกี๋แบบใหม่ ข้าวบ่พันคอ หน้าเกี่ยวเราอัดเต็มได้จั่งซี้นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้ให้เกี่ยวข้าวได้ดีกว่า แล้วก็เวลายามนะครับ สู้ลมนะครับ DC เก้าสาม เครื่องพละกำลังมันหลายกว่า เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะสู้ลมได้ดีกว่านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่าง DC เจ็ดสิบ G Pro กับ DC เก้าสาม G Kit นะครับ และก็เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัว DC เก้าสาม แบบรองกระสอบนะครับ มีนะครับ DC เก้าสาม แบบรองกระสอบนะครับ เดี๋ยวอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับผม นี่นะครับ DC เก้าสาม Kit นะครับกาตัวนี้จะเป็นแบบรองกระสอบนะครับเก้าสิบสามแรงม้าก็คือทุกอย่างเหมือนกันกับตัวถังอุ้มนะครับ จะแตกต่างกันก็คือตรงจากเปลี่ยนจากถังอุ้มนะครับ มาเป็นถังพักข้าวนะครับ แบบแบบรองกระสอบนะครับ แต่ของเพิ่นกะหูใหญ่กว่ากันนะครับถังใหญ่กว่ากันแล้วก็หลายหูกว่ากันนะครับ DC เจ็ดสิบ เราจะมีแค่สองเนาะนะครับ แต่ว่า DC เก้าสาม นะครับ จะมีรูรองกระสอบอยู่ที่สามหูนะครับ พักข้าวได้สามร้อยแปดสิบกิโลนะครับถังนี้นะครับนี่พักข้าวได้หลายเติบอยู่ครับสามร้อยกิโลนะครับ นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ชุดแบบรองกระสอบนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนกันกับแบบอุ้มนะครับ แล้วก็นี่ครับอีกจุดหนึ่งนะครับรุ่นรองกระสอบเราก็จะเห็นช่อง service นะครับ กรณี service นะครับของของตู้นะครับ มันจะมีมันจะมีฝาปิดให้แบบนี้ก็คือเราสามารถถอดน็อตนี้แล้วก็ service ได้นะครับ อ่า ขอบตู้ด้านในแล้วก็นี่ครับ สกรูสอง นะครับสกรูสองนี่คือ อ่ากรณีเนาะครับนี่เขาเอิ้นสกรูแรกนะครับสกรูแรกนี่คือจะปั่น ปั่นเขาดีก็คือเขาเขาดีนะครับ จะปั่นจากสกรูแรกนะครับ ขึ้นมาหาถังนะครับบ่ว่าจะเป็นถังรองกระสอบหรือถังอุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิด อ่าเขาที่มีสิ่งเจือปนนะครับ มันจะมาตกอยู่สกรูสอง นะครับสกรูสองนี่จะเขาเอิ้นว่าจะ return เขาที่ที่อ่าสกปรกนะครับ มีฟางมีหยังต่างๆนะกลับขึ้นไปตีใหม่ ซึ่งนะครับระยะของนี่ครับสกรูชุดนี้นะครับ มันจะมีการลาดเอียงขึ้นประมาณ สี่สิบห้า องศาขึ้นไป ไปหาตู้หน้าเพื่อนะครับเพื่อหยัง เพื่อตีเข่าใหม่ก็คือเอาจากตู้หลังขึ้นไปตีตู้หน้าใหม่นะครับ เข่าก็จะจะสะอาดกว่าเก่านะครับ แต่นะครับ DC เจ็ดสิบ นะครับเขาจะขึ้นตรงเลยนะครับ เก้าสิบ องศาขึ้นตรงมาบริเวณนี้เลย ถ้าเกิดว่ากลับขึ้นไปตีรอบสองแล้วยังบ่สะอาดนะครับ ก็คือออกถ่ายเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นจุดจุดเด่นนะครับของ DC เก้าสิบสาม นะครับนี่ครับแล้วก็พวกชุดพัดลมนะครับ ชุดพัดลมชุดหยังต่างๆนะครับ ก็จะ ใหญ่กว่านะครับของ DC เจ็ดสิบ นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นรองกระสอบก็จะดูโล่งๆแนวนี้นะครับ เปิดฝาชุดเครื่องนะครับ ชุดกรองอากาศพวกนี้นะครับ ก็จะเปิดได้ง่ายกว่ากัน นะครับ อ่า นี่นะครับก็จะเป็น DC เก้าสิบสาม แบบรองกระสอบนะครับ ราคานะครับของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ นะครับของ DC เก้าสิบสาม รองกระสอบนะครับ ก็จะต่างกับรุ่นอุ่มอยู่แสนแสนห้าครับตีไปแสนห้านะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจครับก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับเซลล์เอได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับ add เบอร์โทรกะขึ้นไลน์เลยนะครับผม กะไลน์เซลล์เอจัดให้นะครับผม นะครับผมกะ ผมอยู่คูโบต้าเจริญชัยจังหวัดอุบลนะครับสำหรับท่านไหนที่ผ่านไปผ่านมาครับอยากเข้ามาเบิ่งสินค้าจริงนะครับกะเข้ามาเบิ่งสินค้าได้นะครับ ผมอยู่สาขาชยางกูลและสาขาเลี่ยงเมืองนะครับผม กะตอนนี้สต็อกรถเท่ากับจะมีทั้ง DC เก้าสิบสาม DC หนึ่งร้อยแปด นะครับ แล้วก็ DC เจ็ดสิบ นะครับ แบบตู้แอร์นะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ อ่าเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะครับกะสำหรับท่านใดที่มักความสะดวกสบายนะครับแอร์เย็นนะครับ กะ ตู้แอร์นะครับ ครับผมมื้อนี้ก็ผมต้องขออนุญาตฝากไว้กับรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี เก้าสาม ละกันเนาะครับเนาะ กะสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคำถามนะครับทุกท่านได้เลยนะครับผม มื้อนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ